Good morning ยามเช้านะวันนี้เราก็ อยู่กันวันสุดท้ายแล้ว ในทริป Taiwan ครั้งนี้นะที่ซันมูนเลค ออกมาดูกันจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะไม่มีแต่หมอก ดูเลย พระอาทิตย์น่าจะอยู่ทางโน้นเนี่ยโดนบังอยู่นะฮะ เดี๋ยวก่อนจะออกไปทำกิจกรรมเราก็ลงไปเติมพลังกินข้าวข้างล่างก่อน นี่เขาบอกให้กินได้ 7:30 ถึง 9:30 ลงไปข้างล่าง
ตาม
อาหารก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ตักไปโลดเลยนะ มีนมปังมีนู่นนี่นั่นให้กิน นี่ตอนนี้เราก็หยิบ ข้าวมากินกันแล้วนะ
<laughs>
อะไรกันบ้างก็ไม่รู้เนี่ย
จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บมาก
แต่ละอย่างนะครับมีข้าวต้มหมูหยองกับไชโป๊ด้วยนี่แหละ ที่น่าลองนะ
มันคือไชโป๊เหรอสรุป
น่าจะใช่แหละ นี่เราก็มากิน
นี่คือรู้สึกว่า
ริมท่าเรือเลยนะโรงแรมเรา
กินผักได้อย่าง
หลังจากเรากินอิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ท่ารถก่อนตอนนี้ ตอนเราเริ่มกินยังไม่มีอะไรเลยนะเจี๊ยบเนาะแต่ตอนนี้ท่าเรือเราโดนยึดแล้วเนี่ย
<laughs>
เด็กๆก็มาทัศนศึกษากันเต็มไปหมดเลยนะ
น่าจะใช่เนาะ
ต้องใช่แหละ
เราก็มโนไปเองอ๋อเขาก็ลงเรือกันเห็นไหม
ไปเราไปดูบ้างว่ามันเราจะมี
เราจะลงเรืออย่างไร
ลงเรือยังไงแล้วก็อยากไปดูกระเช้าด้วย ตอนนี้เราก็เดินมาที่ท่าเรือนะฮะ แล้วก็มาซื้อ เขาเรียกว่า Sun Moon Lake Pass นะ
อือฮึ
จะได้นั่งเรือแบบ unlimit
อันนี้โบ๊ท
แล้วก็
แล้วก็
มีขึ้นกระเช้า
กระเช้าอันนี้
ลอยฟ้าด้วย เราก็ได้มาแล้วนะ Sun Moon Lake Pass ในราคา 610 ดอลลาร์
ตัวโบ๊ท ต่อคน Taiwan
Taiwan ต่อคนนะ ดูในรีวิวมามัน590แต่ว่าตอนนี้ขึ้นราคาแล้วนะ ตามเงินเฟ้อ เดี๋ยวเราไปเก็บ กระเป๋าก่อนดีกว่า เพราะว่ามันต้องเช็คเอาท์ 11 โมงตอนนี้ 9 โมงเดี๋ยวเราเที่ยว เพลินๆแล้วมันจะ ต้องมาพะวงเก็บกระเป๋าอีก ตอนนี้เราก็เช็คเอาท์ออกมาเรียบร้อยนะ
4 นาทีทันไหม
เดี๋ยวเราไปดูกันขึ้นท่าเรือน่าจะทันนะ รอบ 10 โมงตอนนี้ 9:56 ตอนนี้ปัญหาคือ
ขึ้นตรงไหน
มันมีหลายช่องมากเลยไม่รู้ขึ้นตรงไหนนะ เดี๋ยว เราลองเดินไปเร็วเทปเดี๋ยวเรือมันจะออก
บอกเขาว่า เราจะไปนี่ใช่ไหม temple อ่ะ
ชี้ให้เขาดู
Temple here
Yes yes。
ใช่ใช่
This one 星光 Temple。
โอเค thank you
啊，赶快过去，出发了。
คันเอ้ยลำไหนก่อน ประเด็น
เขาชี้ไปไหน
จะตามเขาไปเหรอ
ขึ้นมาบนเรือม้าทอง ระหว่างกำลัง
在逆花在哪里？就是总统套房啊。
นั่งเรือไปอีกฝั่งหนึ่งฮะก็มีบรรยาย
哦，总统套房里面呢，最早期有黄金马桶、
สาระอยู่นะฮะ แต่ฟังไม่ออกอีกแล้ว
黄金洗手台，
ฟังออกไหมเดฟ
เราควรจะไปเรียนบ้างภาษาจีน
包括水龙头整。
ตอนนี้เราก็ข้ามมาอยู่ที่ท่าเรือสวงกวง
นั่งเรือลำนี้มา
นี่เรือม้าพาเรามา ออกเสียงถูกเอาไปกี่ร้อยมันก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปครับผมบนนั้นก็จะมีวัดมีเจดีย์ นี่ก็มีรูปเขาเรียกว่า วัฒนธรรมของที่นี่นะ เห็ด เราจะเห็นมาซันมูนเลคมีเห็ดเยอะมาก
ยังไม่ได้ชิมนะเราชิมยัง
ที่นี่ดีอย่างนะเจ๊ยบ ทางเดินเขาเดินง่ายต่อให้ทางมันจะเป็นป่าเขาขนาดไหนก็ตาม
ใช่ มีดนตรีมาแล้ว
เรามาไต้หวันทริปนี้นี่ก็ รู้สึกว่าจะได้ครบทุกฤดูเหมือนกันนะ ไปที่ไทเปก็เย็นๆไปอาริซานนี่อย่างหนาวเลยแล้วก็มี ไปที่ไหนนะมีฝนพรำๆ
จิ่วเฟิน จิ่วเฟินนิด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 อ่ะไปท่าเรือใช่ป่ะนิดนิด
แล้วก็มา
ไม่ได้แบบ
ที่ซันมูนเลคอะแม่งร้อนตับแลบเลย
ไม่ใช่มันร้อนแดดแต่อากาศอะเย็น
เอ้ย เราก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ก็จะมาถึงวัด สวงกวง นี่มีคนมาถ่ายรูปรอแล้ว
ใช่
โหดูจากบนนี้สิเจฟ
ยังไง
เห็นเกาะขายหัวเราะ ทุกวัดของที่ไต้หวันก็จะมี อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนจุดเติมพลังอะ เอาเครื่องรางมาวน3รอบ ที่ธูปอย่างนี้ได้นะ สถานีต่อไปหลังจากออกมาจากวัดเราก็จะไปที่ เขาเรียกว่าอะไร JDCN แต่ว่า พอเรามาดูบัสแล้วก็งงๆนะฮะ ตามสูตรแก๊งเรานะฮะคือรถบัสไม่เป็น กดเรียก Uber ไปซะเลย รถมารับเราแล้ว Uber เข้ามาปล่อยเราตรงนี้เนี่ยลานจอดรถของ
เอ้ยแต่ใช่นี่ไงนี่ไง
CN Pagoda Trail
เจ๊ กลัวคำว่าเทรลมากเลย
มันก็สูงอยู่เนี่ยอ่ะลองขึ้นไปเลยเจ๊ไปเร็วเรากำลังเดินอยู่ในป่าไม้อีกแล้วนะฮะ มันสูงซะเหลือเกิน
มันไกลซะเหลือเกิน
หลังจากเราเดินมาสักพักหนึ่ง นี่มีป้ายแล้ว เหลืออีก300เมตร ถามว่ารู้ได้ยังไงเพราะว่า ใช้ Google Translate เอาเมื่อกี้ อีกนิดเดียวเจ๊ไป
แล้วตอนแรกบอก9ด้วยนะ
เราก็เดาๆเอา
ไอ้ขั้นอะไรนะขั้น
นึกว่าแบบคนนับก้าวไง นี่เอาให้มันเห็นกำลังใจหน่อย100เมตรสุดท้าย ไปเร็วเจ๊บ ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่เมตรนะแต่เราปลดเสื้อออกกันแล้วฮะร้อนเหงื่อแตกกันแล้ว
จะถอดทีละชิ้นมั้ยเนี่ย
<laughs> นี่แหละใกล้ความเป็นจริงแล้ว ในที่สุดเราก็เดินขึ้นมาถึงนะฮะจากการปีนเขามา570เมตร นี่คือ เจดี CN หรือใคร ที่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรก็ ช่วยบอกเราหน่อยแล้วกันนะฮะ เข้ามา บริเวณเจดีแล้วนะ สูงอย่างนี้เลย บริเวณข้างในเจดีก็จะมีทางบันไดให้ขึ้น มองไปมองมาเหมือนสควิดเกมเหมือนกันนะเป็นบันไดวนๆขึ้นไปเรื่อยๆ ไปถึงชั้นบนสุดเลย มาเรามาเดิน ขึ้นไปดูกันว่าข้างบนเราจะเห็นวิวอะไรบ้างฮะ วนเข้าไป นี่เราเดินไปเรื่อยๆนะอีกนิดเดียว หรือเปล่าเราจะถึงข้างบนแล้วนะ และแล้ว เราก็มาถึงชั้นบนสุดจนได้นะนี่มาเจอกับ ระฆังอันใหญ่ เคาะได้ปะ นี่นะเราก็จะเห็นวิว แบบ360องศาของซันมูนเลคเลยนะฮะ เดินรอบๆเจดีชั้นบนสุดนะ หมุน ดูได้รอบๆเลสาบสุริยันจันทราเลย โอ้ข้างบนลมเย็นด้วยนะฮะ วนหนึ่งรอบถ้วน วิวข้างบนเป็นไงบ้างเจฟ
วิวอลังการมาก
นี่ลมเย็นด้วย
ตอนนี้ปวดขาเลยหน้าอาจจะไม่ค่อยดี
เดี๋ยวเดินลงอีกนะต้องมีเดินอีกสักพักเลย เราก็วนดูวิวรอบๆข้างบนจนเสร็จแล้วนะต่อไปก็จะเป็นขาลงแล้วนะฮะ นี่เรามาเดินขึ้นลงเจดีย์ก็ใช้พลังงานจนจะหิวข้าวอยู่แล้วเนี่ยเจ๊
ไม่จะหิวหรอกหิวแล้ว
สงสัยจะได้เวลากินแล้วนะเดี๋ยวเรา รีบออกไปจากตรงนี้ก่อน นี่เราพิชิตมาแล้วนะไปถึงข้างบน เดี๋ยวเราก็ จะเดินกลับทางเดิมเลยแหละตอนนี้แดดแรงมาก อยู่ในร่ม เราจะต้องเดินกลับอีก
ต้องช่วยชีวิต
570 เมตรใช่ไหม เราถึงจะลงไปถึงข้างล่างลานเรียกรถนะ
Uber again
นี่570 เมตรไปเดินลง เรากลับลงมาข้างล่าง อีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวก็ รอ Uber มารับเรา คนนี้ยังไหวอยู่ปะฮะ
หิวข้าว
หิวข้าวแล้ว
หิวข้าวมาก
ไป ตอนนี้ Uber ก็มาส่งเราที่ Sun Moon Lake Ropeway แล้วนะฮะ เย่ เดี๋ยวเขาบอกว่าให้เราเข้าไปในนู้นใช่ไหม
เราต้องไปดูรอบป่ะ
นี่เราเดินมาเรื่อยๆเราก็เห็น เคเบิลกำลังลอยไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ไปลอยขึ้นบนนั้นแหละ นี่เรายืนอยู่ข้างล่างตรง cable car station ก็โหวิวข้างหลังไปไงฮะ สวยงาม เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันต้องไป ตรงไหนยังไง
นี่ไงมีของกินขาย
ตอนนี้ก่อนจะขึ้นเราก็เดินใช้พลังงานเยอะหิวตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว เดี๋ยวเราก็มา กินตรงนี้กันสักหน่อยมาแล้ว นี่แหละที่เราสั่งไปข้าวหน้าเนื้อเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีโค้กด้วยเติมพลังก่อนที่เราจะ ไปขึ้น ropeway กันนะฮะ เรากินเสร็จแล้วนะเราก็จะไปนู่นตามป้ายนั้นไป ropeway boarding เราก็ เดินไปตามทางเลยนะ entrance นี่ก็มีทางเดินให้เลือกได้เลยนะจะเอาซากุระ cabin หรือว่า regular cabin แบบธรรมดา เราเลือกกันไหนดี
อ๋อ อันนี้ไหม
ไปไหนๆเรามาทั้งที
จะกลัวไหมอ่ะ
ซากุระ cabin
กลัวจะกลัว
ซากุระมาแล้วเจี๊ยบ นี่
หายเป้ด้วย
เดี๋ยวเราจะพาชมวิวด้านบนกันนะ
อุ้ยกลัวต้องกลัวแน่เลยอ่ะ
ไม่กลัวป่ะเจ๊ โอ้ดูสิ คันหน้าเราไปนู่นเลย ตอนนี้เราก็กำลังลอยขึ้นไปนะลอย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 ไหนดูสิ เป็นไงเจ๊เรากลัวอะไร
กลัว เสียวอ่ะ
โอ้ดูสูง เราได้นั่งแบบพื้นใสเราก็เลยแบบเห็น ข้างล่างด้วยดีจัง เราหันกลับไปดูฝั่งนู้นก็จะเห็น ซันมูนเลค ทั้งเมือง ถ้าใครมีโอกาสมาก็ รอแล้วมีเวลารอนะก็อยากให้รอ cable car แบบอันใสเนี่ยมันจะ วิวสวยมาก เห็นได้รอบตัวเลยนะ ตอนนี้ก็ข้าม เขามาลูกหนึ่งแล้วนะ มาอยู่ฝั่งนี้แหละตอนนี้เราก็มาถึงปลายทางของกระเช้าอีกฝั่งหนึ่งนะ
แบบ
ตรงนี้ก็จะมีอะไรให้ดูบ้างเดี๋ยวไปดูซิ จริงที่ไต้หวันก็มีคล้ายๆเผ่าอบอริจินอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
อุ้ย
มีสวนสนุกให้เล่นด้วยเหรอ
อ๋อ
นี่ก็มีให้เข้าไปใน Formosan Aboriginal Culture Village ด้วยนะครับแต่ว่าเราเวลาจะไม่พอแล้ว เราก็เดินเล่นสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะขึ้น กระเช้ากลับไป
จะได้ไปเผื่อไปหาอะไรกินที่อิตาเซานะ
โอเค เรามาเดินวนข้างล่างรอบหนึ่งเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็ จะ ขึ้นกระเช้ากลับแล้วนะฮะ ขากลับดูเหมือนคนนี้จะติดใจนะ จะไปซากุระอีกรอบใช่ไหมทีแรกบอกกลัวไหนว่าไงกลัว
มันเสียวขา
อ่ะ
โอ้ยเพิ่งไปเลยอ่ะ
ไม่มีคนเลย
เออ
เดี๋ยวเราก็ รอซากุระมาอีกทีแล้วกันฮะ
มาแล้ว เร็วมาก เดี๋ยวเดินไปคนเดียว
อ้าวใครมานั่งรอในนี้ล่ะ เรากลับมานี่เห็น อนาคตจะเป็นซากุระนะฮะใครมามีนาก็แถวเนี้ยสวยแน่นอน ตอนนี้เรามาอำโกรนหมดเลยเนาะ กำลังจะกลับมาลงที่ station ที่เราขึ้นมานะ แล้วก็ station อยู่นี่แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเดินไปนู่น ไปท่าเรือเห็นไหมฮะ อิตาเซานะฮะเพื่อที่จะข้ามเรือกลับไปชุยเฉอ แล้วไปเอากระเป๋าที่โรงแรมเรานะ ตอนนี้ก็ออกมาจาก Ropeway Station แล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปที่นี่ท่าเรือ อิตาเซาตรงโน้นนะก็ไม่ไกลนะประมาณ900 เมตร เราก็จะ ย่องๆไปตามทางริมน้ำนะฮะ ที่แถวนี้มีหมาเต็มเลยคนพาหมามาเดินเล่น นี่ก็คือทางเดินกลับไปท่าเรือนะมีเพลงให้ฟังด้วยนะเจฟ เออท่านั้นเลยแหละ นี่เราก็เดินมาถึงท่าเรืออีตาเซาแล้วนะ จริงๆฝั่งนี้มันดูคึกคักกว่านะเจฟว่าไหม
ใช่
เนี่ยมันก็จะมีร้านค้ามีอะไร เยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าเราคงจะ แวะไม่ทันแล้วไว้ค่อยมาเจอกันใหม่นะอีตาเซา เราก็จะต้องกลับไปที่
ก็คือเป็นตาเศร้าเลย
ท่าเรือเบอร์หนึ่งของเราแล้วเพราะเดี๋ยวเรือจะออกแล้วนะฮะนี่เราไปกับเรือลำนี้
คนยังเดินขึ้นอยู่เลย
เราก็ อยู่บนเรือเตรียมออกกันนะ กลับลงมาที่ท่าเรือ ชื่อเฉยอีกครั้ง โรงแรมเรานี่มันช่างใกล้ท่าเรือซะเหลือเกินนะ ตอนนี้เราก็ได้กระเป๋าเรากลับมาแล้วนะแล้วเดี๋ยวเราก็ เรียก Uber นะเดินทางอีกเกือบ70 โลนะกว่าจะถึงสถานี ไถจงนะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาใน Uber แล้วนะก็นั่งอีก ยาวๆเลยประมาณ1 ชั่วโมงนะ เย่ตอนนี้ก็ลงจาก Uber มาแล้วนะมาถึงที่ สถานี ไถจงอากาศก็ยังอยู่เวอร์ชันเย็นๆนะเดี๋ยวเราไปเอาตั๋วรถไฟกันดีกว่าเดี๋ยวไป เขาไม่ได้เรียกเจฟนะ เข้าไปเลยเร็ว ได้ตั๋วมาแล้ว
โอ้
รอบ 5:53
ทำเวลาได้ดีมาก
โอเค มีเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนิด
จะได้ไปกินข้าวที่สนามบิน เดี๋ยว
ๆถึงแล้ว HSR เถาหยวน ต่อไปเราก็ต้องไปหา
เดินข้ามไปหา MRT ไป airport
ไป นี่มีป้ายบอกกันนะเถาหยวน Airport Metro ไปขึ้นบันไดเลื่อนเจ็บ เย่ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินแล้วนะฮะ เราจะไปเดินหาก่อนที่เช็คอินของเราอยู่ตรงไหน เช็คอินเสร็จแล้วพอมีเวลาเราก็จะมาซัด food court กันตรงนี้แหละนี่แหละ
นี่คือวันนั้นที่เราวันขามาที่เราเห็นปะ
น่าจะใช่เลย
แต่วันนั้นมันปิด
เราขอเลือกร้านนี้แล้วกันนะ นี่เอาเมนูที่อยากกินคือ
เอ้ยฉันสั่งไปสอง
หมู ราเมงเอ็นเนื้อตุ๋น กันหนึ่งมีหูหมูด้วยเด็
อ่าเอาหมูหมูอร่อยอ่ะ ความอยากกิน
อร่อยอร่อย ใครมาแวะสนามบินก่อนกลับก็ร้านนี้แหละ เราก็นั่งใกล้ๆเลย ร้านส้มๆนี่แหละ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเครื่องกันแล้วนะ
บีอะไรนะลืมแล้ว
B1 นี่คือ B1 ก่อนกลับนะฮะ คุณเจฟเราก็อยากกินขนมนะได้ขนมมาแล้ว
แล้วเหรียญไม่พอไปยืนนับอยู่หน้าตู้
มันทั้งหมด 45บาทเราก็ยืนนับอยู่เรามีอยู่ประมาณ30กว่าบาทนิดๆนะ ไม่ใช่30กว่าบาทดิ30กว่า
ค่ะ
ดอลลาร์ไต้หวันน่ะ แล้วก็มีคนไทยใจดีเนาะ
อืมสองสาว
มี สองสาวเขาก็เดินมาบอกว่า
<laughs> เอาเหรียญมายัดใส่มือ
เอาเหรียญมายัดใส่มือเอาไปเลยค่ะ
ว่าเอาไปเลยค่ะเราบอกไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่เป็นไรอะไม่ใช้แล้ว
ก็เลยเราก็เลยได้มา
ได้ขนมมาขอบคุณนะคะ
เขาให้มาอีกประมาณ
ไม่รู้อ่ะเออหลายเหรียญอยู่อ่ะ
20 กว่าบาทอ่ะคือมันเหลือเกินด้วยอะตอนนี้
ใช่
เยี่ยมไปเลยนะฮะคนไทยใจดีตอนนี้ก็หมดเวลาของทริปไต้หวัน7วันของเราแล้วนะ
อืม
ถือว่ามีครบ
อยากเที่ยวต่อ
ทุกรสชาติเลยสนุกมากนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าแล้วกันนะ วันนี้เราไปก่อนแหละบ๊ายบาย
ไปกินขนมแล้ว